กลัวมันบีบมือ
กิ่งบีบมือ กิ่งบีบมือ
พัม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  พัมพัมพัม
มาฮะ
ยัง
พี่เฟิร์สแต่งตัวฝาแฝดกันเถอะ
โอเคได้ กิ่งเขาโรบอกไปแต่งตัวเหมือนกัน
มันจะแต่งตัวเหมือนหนูก็หนูก็หนูเป็น
นั่นแหละนั่นแหละ
นี่ไหม
นั่นแหละ
ฉันมอง
ปั๊มมีกระเป๋าเหรอพี่ก่อน เนี่ย
ไม่มีนะ ไอเฟิร์สต้องแต่งเราต้องแต่งเหมือนกัน3 คน
เรามาดูของที่เรามีกันเถอะ
ต้องแต่งเหมือนกัน3คนเลยเฟิร์ส
ทำ
ก็แต่งมันหนูอ่ะเพราะว่าหนูมันขี้เกียจไอ้นี่ ขี้เกียจ
พี่แต่ว่าในรหัสนี้พี่ไม่ได้เขียนโค้ดวาเลนไทน์นะ
เออเฟิร์นก็ไปเอาโค้ดวันวาเลนไทน์ออก
โค้ดในวาเลนไทน์ต้องอีกรหัสหนึ่ง
แล้วเฟิร์นก็กดให้เฟิร์สรู้รหัสฐานเนาะ
พี่จำไม่ได้รหัสอะไรไม่รู้
น่าเรื่องจริงเลย
ใช่ใช่ไหมกิ่ง
เฟิร์สผมมันก็เหมือนเดิมเหมือนดีแล้ว
ตรงไหนส่วนหน้าตา
ต้องเอานี่ที่คาดปากออก
ไหนว่าหน้าตาของผู้หญิง
นี่หน้าตา
นี่ไงเจอคางแหลมๆแล้ว โอเคมีเสื้อโรบอกแบบพี่ หน้าพี่จะเป็นหน้าตาแบบนี้
เขาไม่มีเสื้อโรบอกแบบนั้น ขอไปเอาไอ้ตรงนี้ออกก่อน
เอ้ยมันมีดิ ไปเอาดิ
นี่เสื้อ
หาเสื้อก่อนมีเสื้อนี้ไหมปั๊ม
มีครับ
น้องมีกิ่งมีไหมกิ่งนะ ไม่มีเหรอ
เอาทุกอย่างออกให้หมดก่อน
แล้วชุดนี่ล่ะปาล์มมีไหม
มีอยู่แล้วแหละ เอาชุดชมพูเฟิร์สชุดชมพูมีฟรีอยู่เลยไม่ใช่หรอ
ใช่
ตอนเนี้ย
เดี๋ยวพี่ไปเอากางเกงมาใส่ก่อน
เอาปีกออก ปีกออกตรงไหนวะลืมละ
ไปเอากระเป๋าออกก่อนไอ้นี่มันท่า
ยังไงเอาปีกออกแล้วละ มือ หัว
ที่เขียนรหัสที่ดี
อ๋อนี่หน้าตา
หนูจะไปไม่ได้นะ
นี่ต้องเป็นคอไม่ใช่
เอาหน้าไหนดี
โอเค ใส่ชุดนี้ไหมปาล์ม เนี่ยชุดเนี้ย
เขาอยากเอาชุดชมพูอ่ะ
ก็ได้ชุดนอนเราไป เดี๋ยวพี่ไปหาเปลี่ยนไอ้ก่อนกระเป๋า
ไอ้หน้าเขาแบบนั้นไปไหนวะอันนี้เจอละ
อันนี้อะไรวะ อ๋อแว่นตา อยากได้แว่นตาแบบดีดีอ่ะมีฟรีมีไหนฟรีมั้ง
โอเคเฟิร์ส พี่เฟิร์สมันปรับขาให้เฟิร์สด้วย
ก็ขาไปด้วยแหละ พี่เห็นยูทูบเบอร์เขาทำกัน
พี่เฟิร์สเขาไม่อยากปรับแบบพี่เฟิร์สอะ ไม่เอา
เออต้องซื้อ
ไหนบอกว่าเหมือนพวกเขาไง
ก็ลองทำอีกที
ไม่เอาเพราะเขาไม่อยากทำแบบนั้น
เออแก้ว
จะได้เดี๋ยวพี่เปลี่ยนขา
แป๊บหนึ่งหาชื่อดีก่อน
โอ้พี่ชอบขาโตๆอ่ะ
โอเคเจอละ ต้องเอาไอ้สัญลักษณ์ไทยแลนด์ออกไปให้เฟิร์สมันไม่รู้
พี่ไม่มีสัญลักษณ์ไทยแลนด์
เออใช่
ใครมีกระเป๋าก็ใส่กระเป๋าเลยจะได้เหมือนกัน ถึงรูปร่างมันจะไม่เหมือนกัน
กางเกงชมพูไปไหนวะ
ส่วนหาง ไปเอากระเป๋าไป โอ้ชอบพี่ชอบขาแบบเนี้ย ชอบขาใหญ่ๆอยากกินน่องไก่
หนูมีแค่สามราคานี้
เขาทำกางเกงชมพูหายไอ้เฟิร์ส
ปาไม่ซื้อเปล่า
เฮ้ย
มันได้ให้ฟรีไม่ใช่เหรอ คือกว่ารูปจะขึ้น
ขาผู้หญิงเป็นยังไงวะ
เขาไปขโมยของไอ้เฟิร์สมาก็ได้ ขโมยก่อน
อ๋อนี่
กดทานี้ของแก
เฟิร์สอยู่ไหนวะ
นี่
เฟิร์สเขาหาเฟิร์สไม่เจอ
หาพี่เหรอเลื่อนลงเลื่อนลงเลื่อนลง ช้าจังนะ ปรับความสูงเท่ากันไหม
คนหนูมันจะเชื่อ
ขโมยกางเกงเฟิร์สก่อน
ไอ้ฟาร์มชั่วร้าย
ก็ไหนบอกแต่งตัวเหมือนกันไง
ใช่
ไปเอาชุดชมพูให้น้อง
ไปเอาชุดกับพี่ไปเอาชุดกับพี่
โหลดช้ามากเลย
คราวนี้ใช่ไหม
นี่น่าจะเป็นตัวละครเขียนโค้ดปั๊มมีตัวละครเขียนโค้ดเข้ามา ถ้าเราเขียนเราจะได้ผ้าพันคอมาด้วย พี่ไม่รู้โค้ดอะ
เสื้อต้องแบบนี้
เข้ากับตัวละครพี่ไปเอาจากตัวละครพี่
มันเป็นแบบนี้
ใครมีกระเป๋าก็เอามาใส่เนี่ย
มันจะดูไม่เหมือนกันเกินไป ใช่ไหม
ใช่มันจะดูไม่เหมือนกัน
เนี่ยหนูกดตรงนี้แล้วหนูไม่ได้
แต่มันคุยนี่ดูตัวละครตรงนี้ มึงจะไปคุยกับใคร
เออ กระเป๋าเขียนโค้ดนะ
ตามีกระเป๋าไหมพี่จะได้เอากระเป๋า
ไหนแก้ววันหนูกดเข้ามาไม่ใช่เนี่ย
เขาไม่มีกระเป๋า
หนูกดที่เสื้อแก้ว
เจอเรายัง
ยัง
มันออกไปแล้ว
ยัง
เป็นเข็มทองทองอ่ะ
นะไม่
นี่เดี๋ยวจะเอานี่ให้มันจะได้ แรงกว่าเดิมเพราะมันเป็น
ทำไมมันเป็นแบบนี้วะ
หายยัง
ไม่จับเอง
จับเองก็ติดหนังทั้งนั้นอ่ะ
เดี๋ยวพี่หาให้
เอากดเข้าไปเราไม่เอามีหนัง
กิ่งมีหน้าตาอย่างนี้ยังเดี๋ยวก่อน
ออกแล้วก็เห็นมันเป็นปลาย
มีแล้ว
โอเคมีแล้วใช่ไหม
ทำตัวเป็นคนป่วยนั่นน่ะเอาเก็บไปเก็บ
เอาหน้ากากฟอออกโฟน
ไม่สบายจริง
เอาไปเก็บ
ทิ้งทรงผม
เออนั่นนอนเก็บ
นี่หา
ไม่เอาไปเก็บเลย
เอาไปใต้โต๊ะนี่ก็ได้โต๊ะในห้องเราอะ
เอาแหนบไปที่เดิม
ว่าถ้าบวชให้ปรุมปรุมว่าไง
อะไรปะ
เอาบวชให้ปรุมปรุมว่าไง
ป้าลุงแกก็ไม่ค่อยพูดค่ะแกไม่พูด
ทำไมมันไม่ได้ไอ้เฟิร์ส
ทำไมเราไม่ได้
มันชวน
เขาจำได้ว่าเขารับมาแล้วนะ
มา ใช่ เจ็บ
ลองหาไปเรื่อยๆแล้วก็เนี่ยเข้ามา
<laughs> เก่งไหมเนาะ
เดี๋ยว เฮ้ยมีของฟรีใหม่ในร้านค้าทุกคน
เออ
ไม่รู้ดิมันแบบยังไงมันโดดไม่ใช่
ที่สูง 4 ถึง 6
นี้มันต้องเขียนโค้ด อะไรอะ ของฟรีไปไหนหมด
ไปก๊อปกระเป๋าลูกแก้วมา
พี่ก๊อฟมันไปเท่งหน้าช้อปปิ้งอะ
นี่ไงเจอละ เก่งมาเดี๋ยวพี่เอาเสื้อ ก็ มาเก่งเอา กระเป๋ามา
ไม่หนูมีแล้ว
เนี่ยเสื้อนี่นะกิ่ง เสื้อสีชมพูอ่ะ
ไหน
เนี่ยอันเนี้ย ชุดนอนเนี่ยเสื้อชุดนอน
โฟนมาดูสิ
เนี่ยมีแล้วเหรอ
เออมีแล้วนะ
เนี่ยเดี๋ยวพี่หา
เขายังไม่มีกางเกงหาย
กางเกงเหรอ เขียนปุ๊บนี่
พี่เฟิร์สไม่ต้อง
ฟรีเอามึงจะไปไหนดึงมาเอานั้นดึง เออดึงที่สุดเลยกดเลย ชื่อเป็นอย่างนี้
Sleep
นี่ไงนี่ไง
นี่ไงนี่ไงนี่
sleep ยังไม่มี
เออยังไม่ได้เอาจริงๆด้วย
เห็นไหมบอกให้ เดี๋ยวต่อยหน้า เฮ้ย
โอเค
กางเกงฟรีออก
ช็อปเสร็จแล้วครับ
กระเป๋าเอามาจากไหน
เขียนโค้ดออก ไม่ต้องเอากระเป๋าเหมือนกันเอ้ย
ไอ้เฟิร์สเอาให้เหมือนกันดีเป็นฝาแฝดกันนะ
ล้าง เจอเก เจอเก
เออไม่เอาหรอก
โอเค
เขามีเต็มแล้วไหนเฟิร์ส
มันไม่ต้องใส่กระเป๋าแล้วกัน
แล้วจะดีละ ก่อนอื่นต้องไปเอาไม้สักโควิด-19
โอเคได้กางเกงละ
ออกก่อน
ใครมีสัตว์เลี้ยงหนูถือระเบิดน่ะ
มีสิ
นี่มันมีอันนี้
จริงๆไม่ต้องใส่พวกพี่ยังไม่มี
ไหน อะไรเหรอ
มันเป็นหน้าโจสุเกะกับนาโตะกำลังมองหน้ากันมันจะจูบกันอะ ไอตอนนั้นที่ใครผลักมารู้อะแล้วปากกระจูบกัน
ไอโฟนไม่มีโคล่าเหรอ
ไม่มีพี่ยังไม่ได้เขียน
โฟนมีตัวนี้ไหม
ไม่มี
ไอโฟนไม่มีสัตว์เลี้ยงสักตัวเลยไงวะ
มาเดี๋ยวพี่เอาฮะ ไหนพี่ดูให้น้อง เดี๋ยวเราเกมมันโหลดไปก่อนเอาให้ เนี่ยมีหนึ่งตัว
เฮ้ยเฟิร์สเนี่ยวัวตัวเนี้ยฟรีนะ
พี่รู้
ไปเอาให้น้องก่อนนะมันหมดอายุ
ไม่มันอยู่มันเป็นของฟรีถาวรเลย โอเคเหมือนกันละ ใช่ไหม SCP 3000กัน เครื่องพี่ลื่นแล้วตอนนี้สามารถเล่นได้เมื่อกี้แหลกมากมา โอ้โหไม่มีใครเล่นเป็นเพื่อนเลยอะ
แค่นี้ใช่ไหม
อือฮะ
โอเคจบคลิป
เสร็จสมบูรณ์
บาย
ฮะ